ท่านประธานที่เคารพ กับผม ChaiyaPromma สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองบัวลำพูพรรคเพื่อไทย พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งมียอดเงิน สองจุดสามแปด ล้านล้าน ที่คิดเป็นประมาณ ยี่สิบจุดสอง ของ จี ดี พี ของประเทศ มีการประมาณการรายรับ สุทธิ ประมาณ หนึ่งจุดเก้าแปด ล้านล้าน คิดเป็นประมาณ สิบหกจุดแปด ของ จี ดี พี ในส่วนนี้เป็นวงเงินกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณ จำนวน สี่แสนล้าน คิดเป็นร้อยละ สามจุดสี่ ของ จี ดี พี การจัดงบประมาณในสัดส่วนดังกล่าวนี้ก็เพื่อที่จะ ให้รัฐบาลมีเม็ดเงินในการที่จะไปดำเนินการในส่วนของราชการ รัฐวิสาหกิจและหน่วยงานอื่น ตามกรอบรายจ่ายงบประมาณที่ได้ ทำไว้ ในการขับเคลื่อนให้ นโยบายและก็ยุทธศาสตร์ของรัฐบาล ได้ดำเนินการไปตามนโยบาย จะเห็นได้ว่าการจัดงบประมาณสำหรับปีนี้เป็นการจัดงบประมาณขาดดุลงบประมาณ ซึ่งถือว่า มีความเหมาะสม และไม่ส่งผลกระทบต่อวินัยและฐานะการคลังของประเทศในระยะยาวแต่ประการใด ในภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งเป็นผลพวงของการเกิดปัญหาอุทกภัยของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ ได้ทำให้การจัดทำงบประมาณ ล่าช้ากว่ากรอบวงเงินงบประมาณที่เคยปฏิบัติมาในแต่ละปี จะเห็นได้ว่ารัฐบาลมีระยะเวลาในการบริหารงบประมาณ หลังจากที่ รับหลักการในวาระหนึ่ง ผ่านกรรมาธิการ ซึ่งจะต้องใช้เวลาพอสมควร หลังจากนั้น พอประกาศ ใช้งบประมาณนั้นรัฐบาลมีเวลาในการบริหารที่จะใช้จ่ายเม็ดเงินอยู่ประมาณ แปด เดือนเศษ สิ่งที่ผมเป็นห่วงในขณะนี้ก็คือการใช้งบประมาณ เพื่อให้สามารถ ที่จะทันกับการแก้ไขปัญหา และเยียวยาปัญหาที่เกิดจากอุทกภัยในครั้งนี้ ซึ่งรัฐบาลเองจะต้องมีมาตรการในการเตรียมการ อย่างดีพอ เพื่อให้การใช้จ่ายงบประมาณนั้นให้เกิดประสิทธิภาพ รวดเร็วและแก้ไขปัญหาในการเยียวยาพี่น้องประชาชน ในงบประมาณดังกล่าวนั้นมีการตั้งงบกลางไว้จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น ล้าน ก็ถือว่าไม่มากและก็ไม่น้อย เหตุผลที่ว่าไม่มากและไม่น้อยก็เพราะว่ากรอบระยะเวลาในการทำงบประมาณที่ผ่านมานั้น เราได้เตรียมการในการทำงบประมาณในสภาวะที่ปัญหาอุทกภัยยังไม่เกิด แต่พอเกิดอุทกภัยขึ้น รัฐบาลเองก็ได้ปรับเปลี่ยน ลดวงเงินงบประมาณในส่วนที่สามารถทำได้ และการตั้งงบประมาณรายจ่ายซึ่งเป็นงบกลางจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น ล้าน ในมาตรการในการเพื่อการเยียวยาและการฟื้นฟูเศรษฐกิจนั้นนี่ ให้อำนาจ ที่ท่านนายกรัฐมนตรี ในการที่จะพิจารณาในการใช้จ่าย ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ท่านหัวหน้าท่านผู้นำฝ่ายค้านได้พูดว่า ท่านไม่เห็นด้วยกับการตั้งงบประมาณส่วนนี้ ซึ่งเป็นงบกลางที่จะมีการใช้จ่ายและก็ไม่มีการตรวจสอบ ท่านประธานที่เคารพครับมีความจำเป็นอย่างยิ่งครับ ในสถานการณ์อย่างนี้มันเป็นสถานการณ์ของการที่จะต้องเร่งรัด แก้ไขฟื้นฟูด้วยความรวดเร็ว และให้เป็นไปตามการ ดำเนินการ เพื่อการฟื้นฟูและเยียวยาในมาตรการที่จะต้องช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วน การที่จะจัดเงินงบประมาณไปยังกรมกองกระทรวงต่างๆตามภาวะปกตินั้นเนี่ย งบประมาณในส่วนนี้ในกรมกองกระทรวงผมจะไม่พูดถึง เพราะว่ามีเพื่อนสมาชิกคงจะต้องมีการพูดกันในรายละเอียดนั้น แต่ในส่วนของการเร่งรัดในการแก้ไขปัญหาฟื้นฟูหลังภาวะน้ำท่วมนั้นมีความจำเป็นอย่างเร่งด่วน และความจำเป็นหลังเร่งด่วนนั้นเนี่ยไม่เฉพาะในภาคธุรกิจภาคบริการเท่านั้นท่านประธานครับ ปัญหานั้นก็คือภาคประชาชนภาคแรงงาน ที่วันนี้นิคมอุตสาหกรรมที่เกิดภาวะน้ำท่วม จำนวนหลายแห่ง ได้ประสบปัญหาอย่างมากมาย ท่านอย่าลืมว่า ในนิคมอุตสาหกรรมที่โดนน้ำท่วมนั้นเนี่ย เป็นอุตสาหกรรมที่ เกี่ยวข้องกับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมยานยนต์อุตสาหกรรมไฟฟ้า ซึ่งนิคมอุตสาหกรรมเหล่านี้ได้ส่งผลกระทบต่อกระบวนการผลิต ที่จะต้องเกิดขึ้นในต่างประเทศอย่างมากมาย อย่างที่เห็นได้ชัดในขณะนี้ครับท่านประธานครับ บริษัทรถยนต์หลายแห่ง ได้ประกาศที่จะหยุดการผลิตเนื่องจากว่าต้องใช้ชิ้นส่วนอุปกรณ์ยานยนต์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ จากนิคมอุตสาหกรรมภายในประเทศที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม การแก้ไขปัญหา เยียวยานั้น ผมไม่ได้ห่วงในเรื่องของภาคอุตสาหกรรม ภาคธุรกิจภาคบริการ ทำไมผมถึงไม่ห่วงครับ อย่างน้อยในนิคมอุตสาหกรรมนั้นเขามีประกันภัย ได้รับการดูแลได้รับการชดเชยในวงเงินประกันภัย อันที่สองรัฐบาลก็เร่งรัดในการที่จะ ให้สิทธิพิเศษทางด้านการลงทุนทางด้านการยกเว้นภาษีในการนำเข้าเครื่องจักรมาปรับเปลี่ยน แต่ท่านประธานครับแรงงานที่ตกงานในขณะนี้จำนวนหลายแสนคน วันนี้เขาไม่ได้ทำงานวันนี้เขาขาดรายได้ แรงงานเหล่านั้นเขามีภาระมีหนี้สินที่จะต้องผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิต ท่านประธานคงรู้ครับ วันนี้ถ้าไม่จ่ายภายในสามเดือนเนี่ย ก็เป็น เอ็น พี แอล แล้ว เขาผ่อนบ้านผ่อนรถเขามีหนี้บัตรเครดิต สิ่งต่างๆเหล่านี้เงินจำนวน น้อยนิดในงบประมาณซึ่งเป็น เป็นเลิกการเริ่มต้นของการเยียวยานั้นเนี่ย คงไม่พอสำหรับการที่จะแก้ไขปัญหาในระยะยาว ซึ่งเมื่อสักครู่นี้แม้กระทั่งพรรคพรรคร่วมฝ่ายค้านเอง ก็ยังบอกว่า รัฐบาลมีความจำเป็นที่จะต้องออกพระราชพระราชกำหนดในการกู้เงิน เป็นการเยียวยาทั้งภาคประชาชนและภาคอุตสาหกรรม ในภาคอุตสาหกรรมนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านประธานครับ มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องฟื้นฟูให้ธุรกิจนั้นเดินได้ ให้ภาคอุตสาหกรรมนั้นเติบโตต่อไป เพราะอุตสาหกรรมและภาคธุรกิจนั้น เมื่อเขาสามารถเดินต่อไปได้เขาก็ต้องจ้างงาน ปัญหาแรงงานก็ไม่เกิด เมื่อคนมีงานทำเขาก็มีเงินจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศ นั่นหมายถึงว่าเป็นการชี้วัดว่าเศรษฐกิจก็ต้องเดินได้รัฐบาลเองจำเป็นที่จะต้องใส่เม็ดเงินลงไปให้สิทธิพิเศษทางด้านภาษีให้สิทธิพิเศษทางด้านการส่งเสริมการลงทุน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจ เอส เอ็ม อี ท่านประธานครับ วันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมนั้นเนี่ย ภาคธุรกิจ เอส เอ็ม อี นี้เขาแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัว เพราะฉะนั้นมาตรการทางด้านดอกเบี้ยมาตรการทางด้านการ ให้โอกาสกับธุรกิจ เอส เอ็ม อี นั้น คงไม่เฉพาะในเรื่องของสิทธิประโยชน์ ทางด้านการลงทุนอย่างเดียวหรือให้เงินกู้พิเศษ แต่วันนี้เงินกู้พิเศษเนี่ยจะต้องคำนึงถึงว่าทำอย่างไรให้เขายืนบนขาของตนเองได้ รัฐบาลเองก็ต้องคุยธนาคารแห่งประเทศไทย ก็ต้องคุยกับสมาคมธนาคารว่าจะเอาอย่างไร ในภาวะของการที่จะต้องดูแลกัน เมื่อคนเหล่านั้นก็คือฐานเศรษฐกิจระดับ พื้นฐานที่จะก้าวเติบโตไปสู่ เศรษฐกิจระดับมหภาค วันนี้ถ้า เอส เอ็ม อี อยู่ไม่ได้ จะส่งผลกระทบต่อการจ้างงาน จะส่งผลกระทบต่อการเก็บจัดการเก็บรายได้ภาษีของรัฐบาลอย่างแน่นอน ท่านประธานครับวันนี้มาตรการทางด้านดอกเบี้ย ต้องมีความชัดเจนครับ มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้ไม่ใช่มาตรการในการร้องขอ แต่ต้องเป็นมาตรการเชิงบังคับว่าวันนี้ ทางสถาบันการเงินเองก็ต้องให้ความร่วมมือในการเยียวยาเพราะเราต้องรับผิดชอบร่วมกัน เมื่อประชาชนอยู่ไม่ได้เมื่อ เอส เอ็ม อี อยู่ไม่ได้เมื่อธุรกิจอยู่ไม่ได้ ธนาคารและสถาบันการเงินก็อยู่ไม่ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ สินเชื่อที่จะให้กับ เอส เอ็ม อี และภาคธุรกิจบริการนั้น ซึ่งเป็นสินเชื่อใหม่จะต้องเป็นสินเชื่อที่ไม่เอาไปใช้หนี้เงินกู้ แต่จะต้องเป็นสินเชื่อเพื่อเอาไปปรับปรุงลงทุนปรับเปลี่ยนเครื่องจักร ปรับเปลี่ยนแม้กระทั่งการซ่อมแซมโรงงาน และเงินทุนหมุนเวียนในธุรกิจเพื่อให้ธุรกิจเขาอยู่ได้ และในขณะเดียวกันสถาบันการเงินและธนาคารที่เป็นเจ้าหนี้เดิมเนี่ย ถ้าจะช่วยเหลือเยียวยานั้นก็ต้องเป็นการตั้งพักหนี้ ไม่เฉพาะการพักหนี้เกษตรกรซึ่งนโยบายรัฐบาลก็ต้องเดินต่อไป ไม่ว่าจะเป็นกองทุนหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม แอล ไม่ว่าจะเป็นการพักหนี้เกษตรกร ซึ่งถือว่านโยบายของรัฐบาลที่ประกาศไว้แล้วก็งบประมาณที่กำลังพิจารณากันอยู่นี้ในวงเงินงบประมาณตามกรอบก็ต้องดำเนินการต่อไป แต่ในขณะเดียวกันในภาคของธุรกิจนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องให้โอกาสเขาในการพักหนี้ในการยกเว้นภาษี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายรัฐบาลที่พูดถึงในเรื่องของการเก็บภาษีเงินได้นิติบุคคลที่จะต้องลดจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นั้น ก็เป็นการเยียวยาก็เป็นการแบ่งเบาภาระ ในการที่จะให้ธุรกิจนั้นเขาเติบโตให้เขาได้สร้างงานให้แรงงานที่กำลังตกงานอยู่ในขณะนี้ได้มีโอกาสได้ฟื้นฟู ท่านประธานครับมีความจำเป็นอย่างยิ่งในระยะเวลาที่ผมอภิปรายนี้อาจจะจำกัดเวลาแต่โดยภาพรวมของงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่รัฐบาลได้เสนอเข้าสู่การพิจารณาของสภาแห่งนี้ในภาพรวมแล้วผมคิดว่า มีความจำเป็นนะครับและก็ ถึงแม้ว่าเม็ดเงินจะ ไม่ทันท่วงทีและว่าจำนวนน้อยก็ตามแต่แต่ว่าในปัญหาเบื้องต้นนี้ผมคิดว่าในหลักการนั้นรับได้จึงขอสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปีของรัฐบาลขอบคุณครับ